พี่ตัวผมให้ยอมรับทีโดนพี่ใช่ป่ะ
โอ้มันต้องมีคนหนึ่งอะใครก็ได้เนี่ยสองคนมึงเนี่ย
พี่ทัด
เน็ตแม่งตรงนี้นะเนี่ย
ไม่ได้หรอ
หนังหันหลังให้แล้ว
ก็เหี้ยอะไรมึงว่าเอาอย่างเงี้ย
โอ้พี่ทัดผมตีขึ้นไปแล้วพี่ตัวอยู่ข้างล่างเนี่ยแย่เสีย
บอก ไม่ได้แย่เลย
มึงย้อนกล้องดูมันจะต้องมีคนหนึ่งถูกแน่แล้วก็ตรงนี้เหรอเน็ตคุณสั่นนะ
อันนี้พี่ตีโดนตะกร้อไปนะ ซ้อมยกขึ้นมั้งอะ
มันจะต้องคนละเม็ดแล้วอะ
ไปว่าพี่ยกยังไง
เปิดลูกไอ้นิ้วได้วะวันนี้เปิดลูกไอ้นิ้วได้หลายแต้มเลย
ลงกลางนะมีอะไรเนาะโดนกูอาจารย์ต้อมมึงเสิร์ฟมาลงกลางอะ
เนี่ยเอาดิแน่นเปี้ย นะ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  เออ
เล่นก่อนเลย
พี่ทัดสวยจังพี่
เอาดิเอาดิ เล่นก่อนเลยหรือ ยืมจอจันต้อม
มาทางนี้มา ยกเลยยกเลย ไกลไปเลย
เปล่าได้ไหมเสิร์ฟในเส้นนะ
ไกล
โอ้เกินไป
เอาใหม่เอาใหม่
เออ
เฮ้ย
อะไรแล้ว
ทำไมดิ
มึงได้ปั๊บ
2-0
เออ
โดนเลยโดนเลยโดนเลย
มือเบา
ไม่พัด
3
เฮ้ยเอาว่ะ
เปิดเลยกู
โอ้
ทัดคัน
โอ้ อิว
พี่หันหลังแล้วล่ะ
1-3
ออกโอ้ออกว่ะ
4-1
ลูก
5-1
เนี่ยไปทางแกเนี่ย ทำไมดิ เฮ้ย
6-1เอาวะเอาวะ
ลงมาใหม่เดี๋ยว
7-1
โอ้ยอะไรวะ
ตายเพื่ออะไรนี่เมื่อกี้
สวยมากเลย
2-7
เสิร์ฟบอกเอาลูกเสิร์ฟหลังท่าได้บ่ขายวิ่งเลยเด้อ แปรได้บ่ โอ้
เอาแล้ว
ลูกหลังท่าอีก
โอ้ไม่ตั้งตีอ่ะ
เออเกือบรับแล้ว
หนาวคือปกติ
โอ้ย
3-7ลูกอย่างสวย
เอาไปแล้วก็
กล้ามีแล้ว
โอ้เขาอยากไป
หัวเราะตามมาไหม สามเปิดแล้ว
4-7
ชนะ เดี๋ยว
โอ้ ยเอ้ยกำลังไหลเลย
ดูไหมอ่ะ
เรื่องมา
มาเติมตามมึง
แก้วได้ด้วย
ตายตายดีลูกเสิร์ฟกันรู้วะ
ใช่
5-7
ปล่อยต่อ
หนาวมึงตีดิมึงจะไปย่างมันทำไม
โอ้พี่นัทคนเดียวเลย
6-7
ไอ้สัตว์โดนเขาพยาไฟจูนมึงอะ เนี่ยมันกล้ามาเป้
เดี๋ยว
เนี่ย
ผมมีซิดอะมือเนี่ย
7 เท่า
แกบอกให้เราเกี่ยวเลยอะ มาเสิร์ฟมาหมดอะ ออกแบบติ๊กตักติ๊กตัก
ใต้ตีแม่งจะท่ายคนเนี่ย
คนเลยนะ
8-7 9-7เฮ้ย ไอ้นิ้ว
เสิร์ฟติดต่อกันกี่ลูกเนี่ย
มาใหม่ต้องมาใหม่
8 ลูกอ่ะ 8 ลูกแล้ว8 ลูกก็
มา
ไม่เหรอ
เออบัทันแล้วมึงโดนกูอีก
0-7
ร้องสิ
ไม่เหรอ
1-7
ทำลูกเสิร์ฟมาได้กูว่า
ว่าเอาว่ะอันนี้มึงเกือบไปเข่าดินะ
บอลไปเลยเอาไหมงั้นนะ
ไม่เหรอ ไม่เหรอ
เอ้
ลาก
ย
ลากมึงจะมีน้ำ
2-7
จะลากเขาอยู่
เนี่ย
เกือบบีบแรงจัด
อันนี้มึงต้องตั้งให้มันไอ้หนาวมึงตั้งกูได้หรอก
เดี๋ยว
โอ้ไปแล้ว
8-2
คืนนิ้ว จะไปยังไงเนี่ยที โอ้พี่นัทปวดลั่น
9-2
ไอ้เงี้ยเตะเลยพี่เตะมันออกนู่นอ่ะถ้ามันตามวงอ่ะ เฮ้ย โอ้
3-9
โดดเข้าพยายามไปประทัน
เนี่ยระยะเนี่ยนายกให้อะเตะให้
ยกเลยซ้ายมือขวา
เปิดยิงที่ถ่ายเลยไอ้เหี้ย
4-9
ก็มีทัดยกแล้ววะ
เอ้ยฮีโร่
ปล่อยเลย
ฝ่างต้องยกดิ
มาใหม่จันต้อง ดูแล้ว
เกม
โอ้ แม่งได้บาทสองลูก บอนัสได้บอนัสเกมเนี่ย
เดี๋ยวค่อยตัดได้ป่ะพี่พูดแบบ
บริตีเลย
เล่นดี เอา
เล่น